Episode 11 เพื่อนใหม่ ไม่คิดว่าจะเจอเร็วขนาดนี้นะ แกเมื่อตอนนั้นนี่แกต้องการอะไรจากเรากันแน่ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ หันไปดูข้างหลังก่อนไหม ฮะ ฮะ
อ้าว ตื่นแล้วเหรอ
เธอเป็นใครเนี่ย ใจเย็นๆไม่ต้องห่วงเขาเป็นคนที่ถูกขังแบบเราเนี่ยละ
ก็อย่างที่เดียเขาว่านั่นแหละ ฉันชื่อรินดี้ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อขอโทษทีที่เสียมารยาทฉันชื่อเจมส์ยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันไม่สนมารยาทเท่าไหร่หรอก ว่าแต่นายโดนขังเพราะอะไรล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆมันก็จับฉันมาแทนที่จะฆ่าแล้วเธอล่ะ
อ่ะ ก็นะรู้ๆกันอยู่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างจะเครียดนะ พวกมันเลยจับฉันเหมือนจะระบายอารมณ์นะเออ ฮ่าฮ่า
จะว่าไปเราจะออกจากที่นี่ยังไงดีล่ะ
ว่าแต่พวกนายพอจะมีอะไรติดตัวกันบ้างไหมล่ะ
ฉันก็มีไอ้นี่อยู่สงสัยพวกนั้นไม่ได้ค้นกระเป๋าของฉันน่ะ
โอ้เยี่ยมไปเลย คราวนี้เราก็จะได้ออกไปแล้วล่ะ เอาละฟังแผนฉันนะ เราจะไขประตูแล้วเข้าไปในห้องประกาศ จากนั้นเราจะเปิดไมค์ในห้องนั้นเพื่อเรียกพวกซอมบี้มา แล้วก็จะทำให้พวกนั้นวุ่นวายกันไงล่ะ และเราก็จะใช้โอกาสนี้แหละ หนีกัน มาเริ่มกันเลยไหม
ถามมาได้เริ่มเลยดิ วันนี้งดช่วงแนะนำตัวนะ เพราะว่าความขี้เกียจเข้าครอบงำนะ ขี้เกียจพากย์นะ <laughs>